สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี วันนี้วันอังคารครับที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาเจอกับเราอีกครั้งก่อขอบโต๊ะ วิเคราะห์บอลมาเจอกับผมปาและเคเอ็นสปอร์ตเหมือนเดิม เมื่อคืน เมื่อวานต้องบอกว่าวานหนีไปพักผ่อนมาหนึ่งวันก็แต่ก็ในกลุ่มยังทิ้งตัวอ่าทีเด็ดไว้ยังทิ้งอ่าทีเด็ดไว้ให้ในกลุ่ม ก็แล้วก็ อ่าวันนี้ตารางเขียวแตกแล้วเมื่อคืนตารางเขียวให้เอ็นแตกแล้วก็ชุดแนวบอลสูงแรกสิบห้าตัวเข้าหมดอีกแล้ว ก็สรุปมาให้ดูแล้วอย่างที่บอกกดจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปแล้วไปกดดูที่โน้ตก่อนได้เลยในกลุ่ม เข้าไปรับชมกันก่อนเลยก่อนจะทำการตัดสินใจอะไรไปเราไม่มีปัญหานะกลุ่มเราเข้าฟรีอยู่แล้ว แล้วก็จัดไว้ให้แล้วเน้นๆตัวนี้สามตัวเต็งหน้าช่องขอไปไวๆหน่อยแล้วกันก็เป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกอ่ารอบสองนัดแรกทั้งหมดทั้งสามตัวเลยจัดมาเน้นๆเลยมีคู่บิ๊กแมตช์ด้วยนะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแจ้งเตือนด้วยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ขึ้นไลฟ์สดจะไม่เจอกันจะไม่ได้ตัวดีๆนะอยากรู้อยากเห็นไอ้ชุดกระตุกซับโครงการเหนียวซับของเราเป็นยังไงลองจิ้มลิงก์ลองอ่า อ่ากดแจ้งเตือนไว้แล้วก็กดติดตามไว้แล้วเจอกันแน่ๆวันเสาร์อาทิตย์สำหรับ คู่อ่าชุดกระตุกซับกับโครงการเหนียวซับของเราก็วันนี้เรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบที่สองนัดแรกอย่างที่บอกไปคู่นี้เตะกันสี่ทุ่มเป็นการเจอกันระหว่างโบโดคริมครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลัตเวียเอ่อของลิกาสตัวแทนจากลัตเวียโบโดกิมของนอร์เวย์คู่นี้ต้องบอกว่าถ้าเทียบจากชื่อชั้นโบโดกิมก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าอยู่พอสมควรแต่ถ้าเทียบจากฟอร์มต้องบอกว่าทีมจากลัตเวียถือว่าฟอร์มดีจัดๆถ้านับจากฤดูกาลที่แล้วไม่แพ้ใครต่อเนื่องมาสิบสี่นัดแล้วนะฮะทีมจากลัตเวียอย่าง ลีกาเนี่ยและค่ำคืนนี้ต้องบอกว่า เรทเปิดมาที่ลูกกว่าเลย แบกมาลูกกว่าเลยสำหรับ เจ้าบ้านอย่างโบโดกิมซึ่งถ้าเป็นนัดแรกเนี่ยแอดมองว่าผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะแพงไปหน่อยค่อนข้างที่จะ อ่าสวนกับฟอร์มไปนิดนึงก็ถึงแม้ว่า อ่าประสบการณ์ชื่อชั้นอาจจะเป็นรองสำหรับลีกาแต่เล่นด้วยความมั่นใจเล่นด้วยความสม่ำเสมอมาอย่างเรื่อยๆแล้วก็ ห้านัดหลังสุดต้องบอกว่ายิงเตลิดเตลิดยิงถล่มทลายยิงแตะสามลูกทุกนัดนะครับยิงแตะสามลูกทุกนัดและนัดที่ดีที่สุดคือชนะเยกาวาถึง เจ็ดศูนย์ เลยทีเดียวนัดล่าสุดก็เพิ่งจะผ่านลาเน่มาในรอบแรกแล้วก็ยิงได้ถึงสกอร์รวมสองนัด เจ็ดศูนย์ อ่ะชนะในบ้าน สามศูนย์ ไปชนะในบ้านลาเน่ถึง สี่ศูนย์ ก็ค่ำคืนนี้มีลุ้นที่จะ อาจจะโดนละแต่ไม่น่าจะแพ้เละกลับบ้านไปน่าจะมาเล่นให้รัดกุมที่สุดเพราะ ก็นักเตะมันกลมกล่อมลงตัวแล้วแล้วก็เปิดดูการมาได้พักนึงแล้วสำหรับลัตเวียก็ถือว่าทีมค่อนข้างที่จะมีความฟิตมีอะไรพอสมควรและโบลูกิมถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีก็จริงเหอะและแก อย่างที่บอกเรทมันมาเยอะไปหน่อย เยอะไปนิดนึงถ้าสัก ถ้าสักเม็ดเนี่ยมันน่าจะพอน่ารักน่ารุนอยู่ค่ำคืนนี้เอานะขอปันใจขอปันใจหน่อยขอปันใจไปอยู่ที่บอลรองอย่างลีกัสไว้ก่อนแล้วกันสำหรับตัวแรกส่วนคู่ที่สองครับก็ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะ รอบสองนัดแรกก็เป็นการเจอกันระหว่าง เดนโมเคียฟครับจากยูเครนจะเจอกับไปซานเบลเกตจากเซอร์เบียคู่นี้เตะตีหนึ่งครึ่งเออเตะตีหนึ่งขออภัยคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในรอบนี้ได้ไหมได้เลยฮะเพราะเป็นทีมใหญ่ด้วยกันในลีกทั้งคู่ก็ ที่ต้องมาเล่นรอบคัดเลือกรอบสองเพราะปีที่แล้วได้ที่สองของลีกด้วยกันมาทั้งคู่ครับและ มาเจอกันในรอบที่สองเลยไวเหลือเกินครับสำหรับสองทีมที่ได้ขึ้นไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอยู่เรื่อยๆนะสำหรับทั้งสองทีมแต่ต้องมาห้ำหั่นกันไวเหลือเกิน ในนัดอ่าตั้งแต่รอบที่สองนี่แหละก็คู่นี้ <coughs> เจ้าถิ่นอย่างเดนิโมเคียฟมาที่เกือบเต็มได้ลูกหนึ่งได้ยิ้มมุมปากก็ถ้าวัดจากเกรดบอลนะถ้าวัดจากเกรดบอลหรือ อ่าทรงบอลมันพอๆกันครับคู่นี้พอๆกันเลยทีมจากยูเครนกับเซอร์เบียเนี่ยมันพอๆกันเลยเล่นสไตล์อ่า ฉาบฉวยสวยงามเหมือนเหมือนกันสำหรับสองทีมนี้ก็ แต่เคียฟอาจจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่ว่าได้เล่นในบ้านสภาพแวดล้อมดีหน่อยเสียงเชียร์มาหน่อยแต่อย่าลืมว่า อ่า ทีมอย่างปาร์ติซานก็ไม่ได้กลัวใครนะฮะเขาก็มีประสบการณ์ในลีกนี้มาเยอะและฟอร์มช่วงหลังอาจจะกระท่องกระแท่นหน่อยจะมีแพ้ชนะเสมอไปบ้างแต่ก็นัดล่าสุดเมื่อคืนฟอร์มในลีกของตัวเองเอาชนะนาปตักไปได้ หนึ่งศูนย์ ค่ำคืนนี้ เอากลมๆเลยไม่คิดอะไรเยอะขอ ขออีกนิดนึง ขออีกหน่อยเนี่ยผมว่า ด้วยความเคี่ยวอ่ะ น่าจะเป็นเคียฟที่จะเคี่ยวกว่า ขออยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนแล้วกันสำหรับ อ่าคู่สอง ลูกเดียวนะขอลูกเดียวนะน่าจะมาเอาละพอเล่นในบ้านนัดแรกเนี้ยมันต้องมีสกอร์ไว้ก่อนละยังไงก็ช่างเถอะถึงแม้ว่ารอบผมไม่แน่ใจว่ารอบเอ่อคัดเลือกเนี่ยมันนับสกอร์ลูกลูกได้เสียไหมแต่รอบแบ่งกลุ่มมันเอ่อรอบสิบหกทีมสุดท้ายรอบลึกๆเอ่อรอบบนๆอ่ะสิบหกทีมสุดท้ายถึงเนี่ยมันจะไม่รับ อ่าลูกได้เสียแล้วใช่ไหมสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ นี่น่าจะยังนับอยู่สำหรับรอบคัดเลือกก็ น่าจะฉกฉวยความได้เปรียบในบ้านตัวเองไว้ก่อนสำหรับไดนาโมเคียฟเพราะการไปเยือนปาร์ติซานที่เซอร์เบียมันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วเขาน่าจะรู้แหละสำหรับอ่า ลูกทีมของอ่าไดนาโมเคียฟเนี่ย คู่สองขอ พลิกลิ้นนอนอยู่ที่เจ้าบ้านไดนาโมเคียฟไว้ก่อนแล้วกันส่วนคู่สุดท้ายครับก็ เป็นการเจอกันระหว่างครับเฟเนบาเช่จะยกพลไปเยือนลูกาโน่จากสวิตเซอร์แลนด์ครับเฟเนบาเช่ของตุรกีเฟเนบาเช่ต้องบอกว่าคู่นี้เตะตีหนึ่งครึ่งเฟเนบอกก่อนว่ามาครึ่งหนึ่งและเฟเน ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะจริงๆและก็ที่สำคัญได้เฮดโค้ชใหม่เป็นโจเซ่มูรินโญ่แล้วก็มีการซื้อนักเตะมีการยืมนักเตะที่มีคุณภาพหลายคนนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับเฮาซิตี้กดไป ห้าหนึ่ง ถือว่าโอ้โห เล่นดีมีทรงขึ้นมาแล้วเฟเนน่าจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในลีกของตุรกีได้ละหลังจากที่ ช่วงหลังๆสึกจะดาวน์ลงไปสำหรับเฟเนส่วนลูกาโน่จากสวิสก็ต้องบอกว่า ชื่อชั้นมันห่างกันพอสมควรครับห่างกันพอสมควร ก็มีลุ้นเสมอในบ้านไหมมันก็มีแหละมุมมุมเสมอในบ้านที่เล่นเหนียวเหนียวแน่นๆมันก็มีแหละแต่ อย่างว่าแหละครับ หัวเรือใหญ่เป็นโจเซ่มูรินโญ่ที่เป็นบอลเน้นผลอยู่แล้วเขารู้แล้วมานอกบ้านเงี้ยอย่างน้อยต้องยิงให้ได้ ผมว่าค่ำคืนนี้โจเซ่มูรินโญ่น่าจะมาเน้นเต็มสูบและน่าจะมีหนึ่งลูก ให้เราได้อุ่นใจไว้ก่อนสำหรับนัดเดียหน้าหรือถ้าเอาชัวร์ๆก็ปิดจ็อบแม่งจบตั้งแต่นัดแรกไปเลยผมว่าโจเซ่น่าจะทำได้ปิดงานตั้งแต่ นัดแรกที่สวิตนี้ได้เลยคู่ที่สามไม่ต้องพูดเยอะไปเฟเนรับรอง รับจับสรุปสามตัวค่ำคืนนี้ครับก็จะมีลิการ์ดครับ ลิการ์ดเดนโมเคียบแล้วก็ เฟเนเบเช่รับรองทำกำไรครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาแนวทางเพิ่มเติมจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับจะเข้าไปดูว่าที่แอดพูดมันจริงไหมแตกกันหนักแตกกันจริงจริงไหมกดเข้าไปเลยสรุปว่าให้ดูอยู่โน้ตหมดแล้วแล้วก็ ใครเป็นสายบนสดบอกเลยว่าของเราพลาดไม่ได้ดูประการทั้งปวงครับก็เน้นหนักกันจริงๆบอกมันเป็นสองรองใครไม่งั้นไม่กล้าพูดอย่างนี้ฮะเปิดอกเปิดใจจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเข้าฟรีวันนี้แอดไปแล้วแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เหมือนเดิมพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมายิ้มรับทรัพย์ไปพร้อมๆกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ